นะ ทนายตั้มก็ต้องเป็นบทเรียน นะ การโพสต์ การโชว์ขับรถหรู นาฬิกาแพง กินหรูอยู่สบายทนายตั้มก็ต้องต่อไปผมว่าเขาคงไม่กล้าโพสต์แล้ว พอโพสต์แล้วทัวร์ลง นะครับก็ว่าไปเขาก็ต้องรับผลกรรมผลกระทบเข้าไปชื่อเสียงเกียรติยศก็ช่วงนี้ก็อาจจะป่นปี้หน่อยทัวร์เยอะ นะครับ ก็เป็นสิ่งของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะ เราเป็นเพื่อนกันก็ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าทนายตั้มเขา ทำผิดหรือถูกอะไรก็ต้องให้เขาชี้แจงเองผมคงไม่ใช่โฆษกเขา นะครับชัดเจนนะครับ อาจารย์มีการยกกระเป๋าไม่มีครับผมก็ยกเอง นะครับแล้วอย่างผมก็ไม่ได้ขนอะไรไปต่างประเทศเยอะเวลาไปไหนมาไหนก็เสื้อผ้าไม่กี่ตัว นะครับ ใครจะแฉเพื่อเงินแฉเพื่อชาติก็ว่ากันไป ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปก็รับเวรรับกรรมกันไปสวทรงเอถึงไหนแล้วสวทรงเอก็ เป็นไงสวทรงเอ ก็คดีอยู่ที่อัยการในการยังไม่ได้สั่งฟ้อง ทนายตั้มยังไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ก็ใช่ยังไม่ทำผิดกฎหมายเลยเพียงแต่โดนวิจารณ์เรื่องความเหมาะสมความร่ำรวย คนก็มองว่าทนายตั้มทำไมรวย ทำไม เสียภาษีน้อยอะไรต่าง ก็ต้องรอทนายตั้มเขาชี้แจงไปผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขารวยแล้วเขาเสียภาษีครบหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้บอกผม นะก็ว่ากันไป นะถ้าเขาเสียภาษีน้อยก็ถูกประเมินภาษีก็แค่นั้นเอง อาจารย์ไม่แตะเรื่องทนายแบรนด์เนมเพื่อประชาชนเลย ทนายตั้มเหรอครับ จะให้ผมพูดถึงก็พูดได้ไม่เห็นมีอะไรเลยตอนนี้เขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการอำนวยความสะดวกส่วนจะจริงหรือเท็จก็ต้องให้เขาชี้แจงเอง นะครับก็เป็นบทเรียนครับทนายตั้มนำรูปบิ๊กโจ๊กมาโพสต์ นะ บิ๊กโจ๊กก็บอกไม่น่าไปโพสต์เลยพอโพสต์เสร็จแล้วมันก็เข้าตัวเอง นะครับเพราะว่าทนายตั้มเป็นคนดังไปโพสต์กับคนมีอำนาจคนดังกับคนมีอำนาจมันก็เลย ถูกสังคมตั้งคำถามว่า นะ เป็นการใช้เส้นใช้สายหรือเปล่าก็แค่นั้นก็ต้องรับผลกระทบไปแค่นั้น นะครับก็ต้องรับผลกระทบไปนะครับถามมาก็ตอบนะครับ นะถามว่าผมกับทนายตั้มเป็นเพื่อนกันมันก็เพื่อนกัน นะ ส่วนทนายตั้มจะทำผิดหรือถูกเขาก็ต้องรับเวรรับกรรมเขาเอง จะให้ผมไปนั่งซ้ำเติมอะไรคงไม่ใช่หน้าที่แต่ผมก็ อธิบายให้เห็นว่าเรื่องการอำนวยความสะดวกเนี่ย ในประเทศไทยมีเยอะ ไม่ใช่เรื่องเข็นกระเป๋าหรอกเรื่องการลัดคิวแซงคิวทำบัตรประชาชน ไปแจ้งความได้รับการดูแลเป็นพิเศษหรือว่าการขออนุญาตต่างๆมันมีเยอะ และก็มีมานานแล้วระบบเส้นสายไม่ใช่เรื่องแปลก ที่จอดรถสำหรับคนมีเส้นมันก็มีเป็นเรื่องธรรมดา นะเพียงแต่ตอนนี้ก็คุณชูวิทย์กับ ทนายตั้มทะเลาะกันก็เถียงกันไปเถียงกันมากระแสเขาไปทางคุณชูวิทย์เพราะสังคมมองว่าชูวิทย์แฉเพื่อชาติส่วนทนายตั้ม เป็นทนายแบรนด์เนม อะไรก็ว่ากันไปก็เถียงกันไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม นะ ถามว่าจะให้ผมไปซ้ำเติมทนายตั้มผมคงไม่ทำหรอก ใครอยากจะซ้ำเติมอะไรเขาก็ตามสบายผมไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าผมก็เป็นเพื่อนกัน นะแต่ว่าเขาทำอะไรเขาต้องรับกรรมเขาเองทำชั่วเขาได้รับกรรมทำดีก็ได้ดีทำดีก็ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรก ชื่อเสียงบารมีที่สร้างมาก็จะหมดไปเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะ ถามมาก็ตอบ ก็ทนายตั้มกับคุณชูวิทย์ก็ทะเลาะกันไป ค่าไฟ ก็แพงเหลือเกินรัฐบาลลุงตู่ก็แก้ปัญหาไม่ได้ เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องการไปซื้อไฟเอกชนสำรองไฟไว้เกิน นะ ไม่ปั่นไฟก็ต้อง ไม่ปั่นไฟไม่ผลิตไฟก็ต้องจ่ายตังค์ก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น เห็นได้ข่าวรัฐบาลลุงตู่พยายามไปปรึกษากกต.ว่าทำอย่างไรถึงจะช่วยเหลือประชาชนได้ใช้เงินอีก10,000 กว่าล้าน ก็ไม่รู้กกต.จะว่าอย่างไรก็ดูกันต่อไป นะครับ ผมถูกฟ้องร้องยึดทรัพย์แต่ไม่มีทรัพย์ต้องทำไงครับอาจารย์ผมไม่ต้องทำอะไร คดีแพ่งมันเรื่องของการยึดทรัพย์สินถ้าเราไม่มีทรัพย์สินก็จบแล้วให้ฟ้องสักแสนล้านก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่มีทรัพย์ เพราะคดีแพ่งเนี่ยเขาเน้นที่ทรัพย์สินถ้าคดีอาญาเขาเน้นที่เสรีภาพเนื้อตัวร่างกาย นะใครทำผิดก็เอาไปติดคุกคดีอาญาคดีแพ่งก็ยึดทรัพย์สร้อยแหวนนาฬิกาที่ดินรถถ้าไม่มีก็จบ ก็แค่นั้นแหละบางคนโดนฟ้องแพ่งถามว่าทำไงก็ไม่ต้องทำอะไรก็คุณไม่มีตังค์ก็จบละเขาก็ไม่มายึดหำคุณไปหรอกเพราะหำคุณต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อาจารย์ทนายผู้หญิงของผู้ถูกกล่าวหาวางยาอาจารย์รู้จักไหมไม่รู้จักครับ ชัยพลถามไม่รู้จัก นะ ผมไม่รู้จักหรอกทนายผู้หญิงของผู้ต้องหาคดีวางยาเราไม่รู้หรอก เขาก็โดนทัวร์ลงไปเพราะโซเชียลก็ไม่ชอบ พฤติกรรมเขาการแสดงออกเขาแค่นั้นแหละ แต่ถามว่าเขาทำหน้าที่อะไรผิดไหมเขาไม่มีก็เป็นการปกป้องลูกความแต่ว่าโซเชียลเขาไม่ชอบ ก็แค่นั้นแหละธรรมดา นะทนายจะอยู่ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ลูกความอ่ะ ไม่ได้อยู่ที่กระแส เพราะว่า ทนายหลายคนเขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับทางโซเชียล นะเพราะฉะนั้นเขาจะมีลูกความหรือไม่มันก็อยู่ที่ว่าลูกความ ชอบเขาหรือเปล่านั้น ส่วนใครทำอะไรก็วิจารณ์กันไปผมคงไม่มีความเห็นอะไรนะครับ ค่าไฟฟ้า ทั้งวัดเดือนเมษา 2,592 บาท 74 สตางค์พระมหา พล อ๋อนะครับหลวงพี่ก็บอกว่าเนี่ยค่าไฟก็เยอะนะก็ อยากให้พี่น้องประชาชนคนไหนร่ำรวยก็เอาเงินไปบริจาคค่าไฟให้ทางวัดแต่ละวัดบ้าง โดยเฉพาะวัดยากจน วัดร่ำรวยแล้วคงไม่ต้องหรอกครับ เพราะเงินล้นเซฟ ใครมีอะไรถามมานะครับ ชูวิทย์รวยจากการจุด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 อันนี้ว่าไปบางเรื่องไม่กล้าอ่านนะครับเดี๋ยวโดนฟ้องหมิ่นประมาท ค่าไฟติดตามข่าวบอกว่าจะลดลงให้อีก6 เดือนจริงไหมครับก็ถ้าเป็นไปได้จริงก็ดีครับสำหรับประชาชน นะครับมีอะไรถามมาได้เลยนะครับ นะถาม ได้เลยครับ เป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับเชิญนะ นะถามได้เลยนะครับ ใครอยากถามอะไรก็ถาม บ้านอาจารย์ค่าไฟแพงไหมแพงครับ แต่ผมไม่เดือดร้อนอะไรนะ ผมยังมีตังค์จ่าย แต่สงสารชาวบ้านที่เขารายได้ไม่มากของผมมันมีรายได้พอสมควรไม่เดือดร้อน อยู่ในอำนาจมา 8-9 ปีเพิ่งมาหาเสียงลดค่าไฟค่าน้ำ คิดอย่างไร แล้วแต่พี่น้องประชาชนนะอยู่ในอำนาจมาตั้งนาน ไม่คิดจะลดค่าน้ำค่าไฟ นะไม่คิดจะ ขึ้นค่าแรงไม่คิดจะแจกเงินแต่พอหาสิพอใกล้เลือกตั้งแจกเงินแจกทอง นะคุณณัฐวุฒิสาเกตผมเชียร์อาจารย์ครับ นิสารัตน์อาจารย์มาภูเก็ตไหมจริงๆเมื่อ 2-3 วันนี้ต้องไปภูเก็ตนะแต่ผมให้ลูกน้องไป นะ กกต.จะโดนเช็คบิลไหมก็นั่นเลยก็ต้องถามว่าใครจะเช็คบิล องค์กรอิสระมาจากไหนล่ะครับ มาจากสวสวมาจากไหนนะ ทุกวันนี้องค์กรอิสระสว แล้วก็ พวกคณะรัฐประหาร เป็นพวกเดียวกันหรือคนละพวกพี่น้องประชาชนก็ ตั้งคำถามมาทุกวันผมก็คงไม่ต้องไปตัดสินแล้วนะคิดเอาเอง คุณอะไร ปรินาบุกรุกป่าไปถึงไหนเรื่องอยู่ที่อัยการครับนะครับ ชอบอาจารย์ให้ความรู้ดีนะครับ ผู้ต้องสงสัยอยู่ในเหตุการณ์ตายหลายๆคนถือเป็นเหตุที่ศาลจะลงโทษได้ไหมก็เป็นพยานหลักฐานชิ้นหนึ่งนะ ในการจะลงโทษนะฮะ คดีฆาตกรรมเนี่ยมันต้องมีหลักฐานว่าที่ตายก่อนหน้านี้ ผ่าศพแล้วพบว่าสารพิษอยู่ในร่างกายแต่ถ้ามันไม่มีก็ การเอาผิดถ้าถามผมส่วนตัวยากนะอันนี้พูดตรงๆ นะผมไม่ใช่บ้าจี้ตามกระแสอะไรต่างๆมันไม่ใช่นะ ผมไม่ใช่ทนายโหนกระแสนะไม่ใช่ ทนายของคุณหนุ่มกรรชัยไม่ใช่ นะครับนะ การจะเอาผิดมันไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้คนที่ตายก่อนหน้านี้มัน เขามีการผ่าศพไหมล่ะถ้าไม่มีมันก็ยากในการพิสูจน์จะไปพิสูจน์ได้ไงเขาเป็นอะไรตาย ก็มีแค่ใบมรณบัตรก็แบบเข้าวูบ นะ หายใจไม่ออกหัวใจล้มเหลวอะไรต่ออะไรก็แค่นั้นนะอันนี้ก็มันการดำเนินคดีไม่ใช่เรื่องง่าย การพูดง่าย นะพูดว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดความเชื่อความเห็นอะไรต่างๆได้แต่ว่าไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่พยานหลักฐานพิสูจน์ความจริง นะครับ คุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์จำและเซ็นเอกสารไม่ได้แล้วจะต้องจัดการกับทรัพย์สินพ่ออย่างไรลูกชาย3 คน เนี่ยคำถามสร้างสรรค์ ไปจ้างทนายยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ไต่สวน ว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถและตั้ง นะ